The Voice All Stars ในรอบ Battle สัปดาห์ที่ สาม กับคู่หยุดโลก
เขามีคู่แค้นในตำนานพี่อยู่ในทีมที่พี่จะต้องกลับไป
ถ้าน้ำไม่ play safe อะแม่งจะเดือดสัตว์
ของจริงต้องอยู่กับของจริง
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครแต่ใครได้รู้ทั่วกัน
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่ารักมากมาย
ฉันจะร้องจะร้องให้ดังดัง
ก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากตะโกนมันออกไป
มันโคตรโคตร
สิบปีผ่านมาดีใจไหมครับได้กลับมาซัดกันอีกรอบหนึ่ง
โคตรดีใจครับผม
ดีใจมากครับ
สมกับการรอคอย
คุณสองคนรวมกันนี่มัน คู่หยุดโลกจริง
ๆวันอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด